เปลี่ยนจากคลิปที่มีสีสันสดใสให้กลายเป็นคลิปขาวดำ เปลี่ยนจากคลิปขาวดำให้กลายเป็นคลิปที่มีสีสันสดใสตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้ครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ บวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราต้องการจะตัดนะครับ คลิปนี้นะครับ สร้างวิดีโอแล้วครับ จิ้มเข้าไปครับ ก็จะได้คลิปของเรามาแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปครับ จิ้มครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกไปครับ ลบครับ เลื่อนไปส่วนที่เราต้องการนะครับ สัก สิบเอ็ด สิบวิพอครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหลังออกไปครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านหน้าของคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือที่เรียกว่าปรับแก้นะครับ จิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วจิ้มเข้าไปที่ค่าความอิ่มสีนะครับ หนึ่งครั้งครับ ตรงนี้เราให้เราทำการกด keyframe นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งทีครับ จึกครับ ตรงนี้เป็นสีนะครับ เราก็เลื่อนคลิปของเรานะครับ ไปหาตำแหน่งที่เราอยากให้เป็นขาวดำนะครับ ค่อยๆลดลงตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยๆปรับลงเลยครับ ปื๊ดครับ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่ครับ คลิปของเราก็จัดเป็นสีค่อยๆลดลงให้ดูตรงนี้นะครับ ค่อยๆลดลง หยุดครับ เลื่อนอีกครับ เลื่อนอีกครับ มาถึงตรงนี้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดเจ้าตัว keyframe อีกหนึ่งครั้งครับ จะเห็นว่าความอิ่มสีเราอยู่ที่ศูนย์อยู่นะ เราก็เลื่อนไปยังตำแหน่งสุดท้ายของคลิปเลยครับ สุดท้าย เราก็ค่อยๆปรับเจ้าตัวค่าความอิ่มสีขึ้นมาคืนครับ คราวนี้ให้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมจะเพลย์ให้ดู ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ เออลดลงเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นมาคืนเห็นไหมครับ นี่ ติ๊กถูกไปเลยครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็ export ไปใช้งานครับ